มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ
สวัสดีครับ
I know you know
กับตาเนตร
ยายเก๋ค่ะ วันนี้
วันนี้ทำไม
ทำลายดีอะตาเนตเห็นกองกองเต็มเลย
วันนี้มีคนเขาเอาไอ้นี่มาให้
สายบ
สายบัวั
ว
เยอะมาก ก็เลยนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรดังนั้นตาเนตรก็เลยวันนี้จะทำสัก3อย่างเลยแล้วกันเอามาผัดสายบัวหมูสับแล้วก็เป็นผัดกะเพราใส่สายบัวและอีกอันหนึ่งคือแกงป่าสายบัวใส่หมูสับแต่เดี๋ยวนี้
ทำอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวนะแกงป่าต้องมีมะกรูดด้วยมะ
มีมะกรูดเหรอมีไหมล่ะมีก็ดีนะยายเก๋ไปเด็ดมาเลยดีกว่า
มี นี่ตำอะไรอยู่
นี่เราจะตำกระเทียมก่อน
นี่ไปเก็บมาให้แล
นี่มาดู โอ้ยขอบคุ้ณครับนี่ล้างมาแล้วด้วยนี่ล้างมาแล้วด้วยเดี๋ยวเราวาง
วนี่ล้างให้ด้วยเลยเห็นไหมสดๆซิง
นี่อันนี้พริกก็เป็นที่ยายเก๋
ๆถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้
ยายเก๋ยายเก๋ยายเก๋
ไปเก็บมา
ไปเก็บมานี่
คลิปก่อนหน้านี้เห็นไหมสดๆเม็ด อวบอวบ แม่เสียดายไม่ขาวอวบ มันเคี้ยวอวบเนี่ยสิ
ขาวอวบมันก็เป็นในนี่ดิเป็นพริกกะเหรี่ยงอะดิ
<laughs> ถ้าเกิดใครที่มีน้ำส้มควันไม้ แนะนำให้เอาน้ำส้มควันไม้ผสมน้ำแล้วก็ลดน้ำใส่ต้นไม้ใส่พริกเลยนี่แหละแล้วเชื่อไหมคะคุณผู้ชมพริกสามารถเก็บได้เป็นเดือนไม่เน่า
แล้ว มีแล้วอีกนะ
แล้วก็อะไรคะ
จริงๆถ้ายังไม่มีน้ำส้มควันไม้อ่ะ หรือไปซื้อเขาแล้วแพงๆอะนะ ไม่ต้องใช้
อะไรเอ่ยแล้วต้องใช้อะไรต้องใช้อะไร
น้ำส้มสายชู
อะน้ำส้มสายชูก็ได้ด้วย
อ่ะมันก็วานิก้าไง
อ๋อ
มันคือวานิก้าเหมือนกันไง
ไวอาก้าไม่ใช่ไวอาก้า
วาก้านี่เดี๋ยวตอนนี้จะไปหามาใช้อยู่เนี่ยแหละ ไอ้เจ๊เก๋โดนแน่เลย นี่อันนี้เราเปิดไฟเต็มๆเลยสุดๆสุดๆเลย เดี๋ยวก็ต่อ อย่าเพิ่งใส่เลยนะเจียวเป็นสักนิดนึงก่อน
เจียวกระเท
หอมหีอมหอมให้มันหอมก่อน
ยมหอมหอม หมูสับหมูสับ
หมูสับ ผัดเลย
ผัดเลย
ผัดเลย เหมือนเวลาเราไปแคมป์อ่ะมันก็จะช้าทำอะไรกินก็จะช้าหน่อยนิดนึง นี่
ซอส
ซอสหน่อยนึง น้ำตาล แค่นี้
ปั๊มปั๊ม
ไม่ต้องเยอะ ฟ้าไทย จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
ฟ้าไทยเราใส่ฟ้าทลายโจรแทนได้ไหม
แต่ว่าเดี๋ยวเผื่อจะฟ้าทลายโจรใส่ตอนนี้จะรักษาโควิด
<laughs> พริกไทย
แล้วก็น้ำปลาเนื่องจากว่าน้ำปลามันเป็นอันใหญ่มันไม่ใช่เป็นกระเฉาะนะจ๊ะ ต้องดูด้วยนะ
เทพรวดเข้าไปก็ทั้งขวดอะค่ะ
หมดเลยนะจะบอกให้ก่อนนะหมดเลยนะ พอเดือดแล้วใช่ไหม เราก็ใส่เลย
ขวด
แค่นี้เองง่ายมาก เนี่ยอย่างที่บอกนะมันเป็น เตาแก๊ส
กระป๋องมาเลย
กระป๋องมันจะช้า
ช้าหน่อย
เราคิดว่าถ้าเราจะไปแคมปิ้ง
ไปปิกนิกก็
ปิกนิกก็ใช้แค่นี้
ชิวๆไป
คิดว่าตอนนี้ไปปิกนิกอยู่แล้วกัน
ตอนนี้ลูกสาวเด็ดกะเพราให้เสร็จแล้ว
ว้าวขอบคุณครับ
นี่ก็คือกะเพราจาก
จากสวนอีกแล้ว
สวน
ทุกอย่างจากสวน เดี๋ยวก็ถูก
รอ ร้อนแล้วก็ผัดผัดไป
ผัดไปแป๊บเดียว นี่ลองดูได้นะ
งับ ยังไงตาเนต
รสชาติอร่อยมาก อ่ะเสร็จแล้ว จบ
ของเด
ขอ็งเด็กๆจะไม่กินเผ็ด
กๆแบบไม่เผ็ด
แบบไม่เผ็ด นี่หนึ่งจานได้ไปพอดีเลย
แทน
ว้าวเดี๋ยวก่อนนี่เธอนิดนึง
พริกไทย
เรียบร้อยนี่ก็นุ่มๆฮะ อร่อย
ก็ใส่ลงไปชุบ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 
เห็นไหม แล้วเดี๋ยวตอนนี้มีสูตรนิดนึงเพิ่มความอร่อย น้ำเปล่าใส่ในครก เพื่อ เราจะใส่น้ำเข้าไปไงแต่คราวนี้เขาเรียกว่าน้ำล้างครก อร่อย
มันก็เอาพริกเอากระเทียมออกมาจากครกนั่นเองเนาะ
แต่ว่า ถ้าเป็นผัดกะเพราปกติจะใส่ซีอิ๊วใช่ไหมซีอิ๊วดำใช่ไหม แต่เนี้ยพอเราใส่ไก่นี่เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะ เพราะว่าเราใส่นี่
เราใส่สายบัวอยู่แล้ว
ใช่ใส่สายบัว
มันจะเผ็ดขึ้นเพราะว่ามันมีพริก
มันมีพริก
อวบอวบ
เพราะว่าเราชอบกินเผ็ด
เพราะว่าพริกก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง
ถูกต้องอันเนี้ยรักษาโควิดได้
ช่วยลดอาการไข้หวัดก็ได้นะ
โควิดได้หมด
เป็นหวงเป็นหวัด
เหมือนเดิมเมื่อกี้เราเติมไปใช่ไหมก็ใส่
น้ำตาล พอประมาณ
ไม่ต้องเยอะอย่าใส่เยอะ นี่ใส่มันหอมแต่ละกลิ่นแต่ละกลิ่นแค่นั้นเอง
อันนี้ก็อย่าเผลอไผลทำหกนะคะ
ไม่เผลอค่ะไม่เผลอค่ะ นี่ น้ำปลาแบบดีๆมันของดีๆมันก็จะหอมมันนะ ครบสะอาดเลยนะ
หลายคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็จะได้ยินเสียง รถเป็นระยะระยะ
เพราะว่าบ้านตาเนตรเก๋ๆอยู่ริมถนน
เส้นบายพาสเลย เราก็จะมีเสียงรถวิ่งชับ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 เป็น ช่วงๆ
อ่ะนี้สุกแล้วใช่ไหม ก็ใส่
หมูสุกใส่ไส้บัว
ประมาณเมื่อกี้นี้เท่าๆกัน พอเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี้นี่จะหมดแล้วนะ
ไม่ ก็เท่ากับที่ตาเนตใส่อันนั้นไป อันนี้จะเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งด้วยนะ
มันมีพริกไง
มันจะมีพริกดังนั้นรสชาติจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งด้วยเพราะว่าเรามี
กะเพรา
ใบกะเพรา
กะเพรากะเพรา
กะเพราด้วย
เมื่อผัดไปได้สักพักหนึ่งแล้ว
นี่เริ่มเดือดแล้วไง
เริ่มเดือดแล้วเริ่มร้อนแล้วเริ่มสุกแล
เริ่มสุก ใช่เริ่มสุกแล้ว
้ว แหมคุณผู้ชมถ้ามาตรงนี้นี่มันจะได้กลิ่นหอมๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ยั่วยวนมากเลยจะบอกให้ว่ายั่วยวนมาก
ได้ที่ย่างตอนนี้
นี่ได้แล้วเห็นไหม มันก็เดือดแล้วเห็นป่ะ แล้วก็รอดูให้มันเดือดพอเดือดเสร็จใช่ป่ะ
สีสันสวยงาม
นี่เลยครับ นี่สิครับ
ใส่กระเพรากระเพรา
โอ้โหมันความหอมความอร่อย
มามีทั้งพริกมีทั้งกะเพรา
เป็นไง
ฮันแหลมเลย
โอ้โหดูกลิ่นดูดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อนทุกคนอยากให้ทุกคนได้ยินกลิ่นมากเลย
ได้ยินกลิ่น
เอ้ยได้กลิ่นมากเลย
<laughs>
เสร็จแล้วจบ ตอนนี้ก็ใส่จาน
กินไป3 วัน 7 วัน
นี่จะไปไก่ย่าง10 บ้าน
กะเพรา
ใส่กะเพราหน่อย
พริกไทยหน่อย
เอ้ยพริกไทยหน่อยจบเสร็จแล้วอันนี้ตอนนี้จะทำเป็นแกงป่าโบราณนิดนึง เอ้ยไม่ใช่แกงป่าโบราณเป็นแกงป่าจริงๆแหละแต่อยู่ในป่า
แกงป่า
เพราะว่า บางทีอยู่ในป่าแล้วไม่มี
แกงป่าที่ไม่มีกระชายด้วย
ถ้าไม่มีกระชายหาอะไรไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วแต่ในแกงป่ามักจะในป่ามักจะมีสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่แน่ๆมีพริกแกง
พอดีเราใช้พริกแกงแทน อ่ะแล้วก็เหลืออยู่หน่อยนึง ก็เอาให้หมดเลยแล้วกันเนาะ ไม่ แล้วตอนนี้ก็ ใส่เลยยังไม่ใส่น้ำด้วยนะ นี่
เราก็ยังเหลือหมูไว้ทำอย่างอื่นอีก
ใช่
ไม่ต้องใช้หมด
ต้องใช้หมดนี่เอาใส่ผัดก่อน ผัดกับพริก
ผัดหมูให้ส
พอมันุเป็นเสร็จมันเป็นหมูใช่ไหมสมมุติว่าเราได้นี่มาแล้วกัน
ก
หมูป่า เราเพิ่งไปล่าหมูป่ามา <laughs>
แก๊สยังมีอยู่ไหม
นี่เนี่ย น้ำไม่ต้องเยอะนะ เอาแค่ประมาณ หนึ่งพอ แค่ประมาณหนึ่งพอ มันก็จะข้นๆหมด เห็นปะ
อือฮึ
เห็นปะมันก็จะข้นๆนี้ก็ รอให้มัน เดือด
ระหว่างรอก็
เด็ด
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าวิธีจะใส่ใบมะกรูดเนื่องจากว่านี้มันไม่ได้เยอะนะไม่ต้องใส่เยอะมาก
โอ้แล้ว
แต่ถ้าคนชอบมากๆก็ใส่เยอะมากได้นะ
ยายเก๋เด็ดใบมะกรูดมาให้ตั้งหลายใบไม่ใส่ให้หมดเสียของ
ไม่ได้ใส่เยอะเกิน อ่ะตอนนี้ใส่ไอ้นี่เอ้ยอะไรวะ
ตาลใส่เครื่องปรุงรส
น้ำตาล ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าจริงๆโดยปกติเราก็แค่เอาน้ำปลาไปใช่ไหม เราก็ใส่น้ำปลาดังนั้นอย่าใส่ซอสนะหมดกันเลยนะครับ แกงป่าใส่ซอสหมดนะครับหมดกันเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็ ระหว่างทำอ่ะ ให้ชิมก่อนนะใส่น้ำปลาเพราะว่า พริกแกงบางเจ้าเค็ม
อืม
ใช่ป่ะถ้าเราไปใส่พอดีมือพอดีมือแล้วอ่ะเราก็ไม่มั่นใจเดี๋ยวเค็มเกินไป เนี่ยรสชาติยังไม่ได้ก็เนี่ยใส่ได้ ไม่งั้นเค็มไปหมดกันเลยอ่ะ ตอนนี้เดือดเลยใช่ไหมใส่นี่เลย
สายบัว แล้วหลังจากนั้น
รอ
คลุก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 
รอเลยนี่รอเลย
รอให้มันร้อนร้อนเดือดเด
ใส่บัว
ือด
แล้วก็ระหว่างไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี้มะกรูดใช่ป่ะอย่าลืมขยี้ ขยี้ ขยี้ให้น้ำมันมันแตกน้ำมันจากใบอะมันแตกมันจะได้หอม เนี่ยอีกแป๊บเดียวก็เดือดแล้ว เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมเริ่มสุกแล้วนะ เสร็จแล้ว แล้วก็อย่าลืม
ตบท้ายด้วย
ใบกะเพรา
กับเพลกับเพล
ใบกะเพราเราต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้เลย
เผื่อใครเข้าป่าไปแล้วไปได้กะเพราป่าก็
ได้กะเพราป่าก็ดีจะได้โหระพาก็ได้บางทีมันไม่มีไงก็ใส่จำยอมก็ได้หรือไม่ก็ใบอะไรนะใบควายอะไรนะใบกะเพราควายใบยี่หร่าบางคนเรียกใบกะเพราควายจริงๆคือใบยี่หร่า
เอาไม่บอก จริงมียี่หร่านู่นยี่หร่าอยู่ในแปลง
เอาไม่เอายี่หร่าเพราะปามลุงตาเน่ไม่ชอบกินยี่หร่า
<laughs> ยี่หร่าอยู่นู่นเต็มต้นเลย
นี่ได้แล้วหนึ่งจาน นะ เห็นไหม นี่ถ้าไม่ได้หมู ก็ เป็นปลาก็ได้เห็นป่ะ เนี่ยเป็นปลาได้เลย มันเป็นอะไรที่หอมอร่อยมาก ยอด
โอเค งั้นวันนี้ก็3 เมนู
สามเมนูที่เราทำไปแล้วก็คือตั้งแต่แรกเลยเราก็ทำแค่ผัดไข่เอ้ยไม่ใช่ผัดไข่
ผัดสายบัว
ผัดสายบัวใส่หมูสับ อันที่สองก็จะเป็นเด็กๆกิน
แบบเด็กๆกินจืดๆหน่อย
อันที่สองก็เป็นผัดกะเพรา
ใส่สายบัว
แต่ใส่สายบัว
ใส่หมู
ใส่หมู
แต่เป็นเวอร์ชั่นมีพริก
จะเผ็ดขึ้นจะเผ็ดขึ้นแล้วก็อันที่สามก็จะเป็น แกงป่า สายบัว แต่อันนี้ก็จะเป็นหมูเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปหาอย่างอื่นเลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสข้างหน้าตอนนี้จะทำเป็นพวกปลาย่างให้ดู แล้วก็กินกับอย่างอื่นหลากหลายมาก เนาะ
งั้นวันนี้เราจบคลิปกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้ว
ใช่ไปก่อนนะถ้าตอนนี้ใครดูดึกๆขอโทษนะไปซ้ำยามดึกมากเลยอ่ะต้องขอโทษด้วยนะ
โอเค
แต่วันนี้ไปก่อนนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Check it out. Check, check, check it out.